ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาแซบนำกันเด้อมื้อแลงนี่ครับ นี่ครับผมส้มตำไทยปูนะครับ ของชอบของชอบนะครับตำข้าวโพดด้วยนะครับ ครับนัวๆนะครับแซบนัวนะครับผมครับเชิญชวนเพื่อนๆมาทานกันนะครับ ครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับที่แซบนะครับนะครับข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็แซบนะครับ <laughs> ผักแก้มนะครับผมโอเคครับ อันนั้นไม่พูดถึงนะครับ น้ำเปล่านะครับ ผมน้ำเปล่านะครับ หรือว่าเก๊กฮวยนะครับ เก๊กฮวยนะครับ ครับนี่ครับข้าวเหนียวครับร้อนๆนะครับ ครับหนึ่งกระติบพอนะครับหนึ่งกระติบพอนะครับ ครับเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ เจ้านี้นะครับ ครับหิวเมื่อไหร่ก็มานะครับ อยากเมื่อไหร่ก็มานะครับ เจ้านี้นะครับ นี่ครับมาดูทีละอย่างนะครับนี่ครับตำข้าวโพดนะครับ ต้มตำไทยปูนะครับ ของโปรดเลยนะครับ ครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็มีทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับ
แกจะให้
อ้าวโอเคครับ ครับจานไหนจานไหน
จ้า
<laughs> ครับนี่ครับทีเด็ดผมนะครับ <laughs> กากหมูนะครับ กากหมูนะครับสองถุงนะครับ อ่าลงทีละถุงนะครับ ลงทีละถุงนะครับ โอเคครับบรรยากาศครับช่วงนี้ยังไม่มีคนเยอะนะครับ ครับมาดูกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทีเด็ดอีกหนึ่งจานนะครับ ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ครับขยับนิดนึงขยับนิดนึง <laughs> โอเคครับมื้อแลงครับ มื้อแลงนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับค่อยๆขยับนะครับ อีกหนึ่งจานจะมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งจานจะมาแล้วครับ นี่ครับหมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะครับผมแซ่บๆนะครับทีเด็ดนะครับทีเด็ดนะครับ
อืม
ครับรสชาติสมุนไพรเข้มข้นมากเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับชวน ชวนมาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ครับมื้อแลงนะครับ แก้มกับกากหมูนะครับของโปรดนะครับ ครับชวนยั่วน้ำลายครับยั่วน้ำลายครับ ครับมื้อแลงครับนี่ครับอร่อยมากเลยครับ หมกหน่อไม้นะครับหมกหน่อไม้นะครับ ครับใครๆชอบเอ่อเพื่อนๆท่านใดชอบบ้างนะครับผมชอบเมนูไหนบอกมาเลยนะครับ ครับหมกหน่อไม้นะครับ จะดูนะครับว่าทั้งหมดนี้จะทานหมดไหมครับเนี่ย ครับสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ หมกหน่อไม้นะครับ หมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะครับ ครับ แต่ละจานนี่ เผ็ดเปรี้ยว หวานหน่อยนะครับ ครับสูตรสไตล์ต้อมนะครับ ชอบรสชาติแบบนี้นะครับ ครับยั่วๆกันเลยนะครับผมยั่วๆ ครับนี่ถ่ายทีละจานให้ดูแล้วครับ นี่ครับหมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะครับ แล้วตามด้วยตำข้าวโพดนะครับตำข้าวโพดนัวๆนะครับ ตามด้วยเอ่อกากหมูนะครับ กากหมูนะครับกรอบๆนะครับ แก้มแก้เผ็ดนะครับ แล้วก็ตำไทยปูนะครับ ครับข้าวเหนียวแล้วก็ผักครับ ผักแก้มผักจิ้มนะครับ ครับ หมดไม่หมดเดี๋ยวมาดูครับตอนจบนะครับผม
อืมอร่อย
อร่อยนะครับ อร่อยครับ
อืม
ทำได้อร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยนะ
มีความนัวนะครับ
อร่อย
เผ็ด
ไม่ได้
แล้วก็มีรสชาติของสมุนไพรนะครับ น้ำใบยะนางนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ครั้งแรกในชีวิต
นี่
แล้วก็หมูสามชั้นก็นิ่มแล้วก็
<laughs> ติดใจซะแล้ว
นุ่มมากเลยนะครับ
อืมอร่อยอ่ะ
ครับก็เอ่อหน่อไม้นะครับ
อร่อยอร่อยอืมแซ่บ
หน่อหน่อไม้เส้นๆนะครับ เป็นเส้นนะครับ
อืม
ครั้งแรกเลยอ๋อมีหมูมีหมูสามชั้น
มีหมูด้วยเหรอ
นี่ครับ
มีหนังมีหมูสามชั้น
หมูสามชั้นนะครับหั่นบางๆนะครับ
มีคนทำเก่ง อืมอร่อยมากเลยมีหมูสามชั้น
อืม
ครับ ทานทานนะครับ หม่ำๆกันเลยครับเพื่อนๆครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ หมกหน่อไม้เนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ครับ ไม่มีคำบรรยายนะครับ <laughs> ให้ภาพมันฟ้องครับเพื่อนๆครับ ครับ สีสันน่าทานมากเลยครับ อร่อยนะครับ เจ้านี้นะครับ ส้มตำลาวนะครับ
อันนี้ก็อร่อยครับพี่
อันนี้นะคะ
ร้านส้มตำลาวนะครับ
ส้มตำข้าวโพดนะคะนี่
นี่ครับ
ตำข้าวโพด
อยากทานนะตำข้าวโพด
เอ่อ ข้าวโพดก็ สดนะครับ สีสดอยู่นะครับ ข้าวโพดเขาต้มมานะครับ
อืม
ใหม่ๆนะครับ
อืม
เจ้านี้ก็สะอาดนะครับสะอาดนะครับ
สะใจมาก
ก็เป็นร้านประจำนะครับ
อันนี้ส้มตำ
ครับเมื่อต้องการนะครับ
ของโปรดของคุณต้อมนะคะ
หรือว่าอยากทานก็จะมาร้านนี้นะครับ
ไทยปู
ครับ
ไทยปูของโปรด
ว่าถ้าเย็นอีกหน่อยก็ลูกค้าก็จะเต็มร้านนะครับ ลูกค้าก็จะเต็มร้านนะครับ
ส่วนกากหมูนี่
นั่งได้ทั้งด้านในด้านนอกเลยนะครับ
ของ ของโปรดทั้งสอง
ส่วนกากหมูนี่
นี่ครับ แกล้มด้วยกันครับ
ของโปรดทั้งสองคน
อะไรที่มันเผ็ดๆก็แกล้มด้วย
พ่อจะซื้อไปบ้านไม่ถึงบ้านแล้วนะคะ
กากหมูกรอบๆนะครับ ครับ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำ ส้มตำนะครับแซ่บๆนะ
อืมอร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
ครับ
มาแซ่บกันเด้อพี่น้องครับ
ครับ แย่งกันตักใหญ่เลยครับ
ซื้อไปแล้วไปอุ่นพรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ย
คนละหมุบคนละหม่ำนะครับ
อร่อยเหรอ
ครับ
อืม
กินยั่วยวนนะครับ เพื่อนๆเลยครับ ครับ มื้อแลงครับ มื้อแลงครับ
อร่อยมาก
ลง
ครับเมื่อดูจากสีหน้าแล้วนะครับ มีทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวแล้ว <laughs> เผ็ดเปรี้ยวหวาน
แล้วก็ตัก
ผสม
ตักทานให้ก็ดูด้วย
หน้าแดงก่ำ
เป็นครั้งแรก
ถ่ายไม่มากนะครับ ถ่ายไม่มากพออายครับ อายครับ นี่ครับ
อ๋อโดนเบียร์เข้าไปด้วย
จะหมดไหมเพื่อนๆลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันนะครับ ปกติจะตามด้วยขนมหวานนะครับ
นะ
คนละถ้วยเลยครับ
ก็ใช่จริง
แต่วันนี้ <laughs> วันนี้เดี๋ยวก็รู้แล้วครับผม
อร่อยเนาะ
อืม
ว่าจะตามด้วยขนมไหม
อีหลีอีหลี
อืม อืม ดีเด้อ
โอเค
อาหารอีสานนี่อร่อยเยอะนะ
อ่า นี่ครับ สีสันนะครับ สีสันน่าทานมากเลย ครับ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเผ็ด แซ่บ เรียกว่า
นี่ครับเพื่อนๆคร
อธิบายัไม่ถูกนะครับ
บ
อร่อย อร่อยครับ อร่อย อร่อยครับ อีหลีครับ อีหลี ครับ แต่บางครั้งก็มาก็จะสั่งไก่ย่างนะครับ ไก่ย่าง ไก่ย่างเขาก็อร่อยเลยครับ ไก่ย่างเขาสวนกวาง ครับ วันนี้งดครับแค่นี้พอนะครับผม จะหมดไม่หมดนะครับ รอลุ้นกันนะครับ
ทานเนี่ย
โอ้ อร่อยครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่นะครับ ยังเต็มอยู่ครับ ยุบไปหน่อยครับ ยุบไปหน่อยนะครับ
อ่า
ครับ ช่วยกันลุ้น ช่วยกันเชียร์นะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ก็ค่อยๆ ค่อยๆ
แซ่บแซ่บ
ทานไปก่อนนะครับ ค่อยๆทานไปก่อนนะครับ
อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆครับ
ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ กับการนั่งครั้งนี้นะครับ
เป็นร้านประจำของเรา แต่เราไม่เคยขับตรงนี้
ครับ โอเค กากหมูนี่สั่งมาสอง สองจานนะครับ เทใส่ทีละถุงนะครับ ทีแรกว่าจะเอาไว้ทานที่บ้านนะครับ ปรากฏว่า เออ ช่วงรอส้มตำนะครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ก็เลยเอากากหมูมา ใส่จานนะครับ ใส่จาน ทานเล่นกรุบกรอบไปก่อนนะครับ
นี่ครับดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ
นี่ครับ เริ่มแหว่งไปหน่อยแล้วนะครับ เริ่มแหว่งไปหน่อยแล้วครับ โอ้ นัวๆมากเลยนะครับ อ้าว อ้าว อีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคำแล้วนะครับ ครับ เห็นหมูสามชั้นนุ่มๆนะครับ โอเคครับ ครับ แก้มด้วยผักได้นะครับ มีผักสดๆนะครับ ถั่วฝักยาวใบหัวละพากะหล่ำปีนะครับ
นัวนัวครับ
ครับ ข้าวเหนียวแค่หนึ่งห่อพอนะครับ หนึ่งห่อพอนะครับ สองห่อคิดว่าจะไม่ไหวนะครับ ครับ เริ่มยุบแล้วนะครับ เริ่มยุบไปอย่างละครึ่งจานแล้วนะครับ ส่วนกากหมูนั่นถุงที่สองแล้วนะครับ อ่า ผลสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ไม่มีการเก็บใส่ถุงนะครับ นี่ครับ ครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับ รีวิวร้านส้มตำนะครับ